สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือ05สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเช็คปั๊มน้ำนะครับ ของ เป็นในวิสาหกิจชุมชนนะครับ ของตำบล กำมะลาไสยครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับตอนนี้ก็จะมาเช็คดูปั๊มนะครับ เป็นปั๊มจุ่มนะครับ อยู่ ข้างล่างนะครับ เสียงดังอยู่นะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดึงตัว ปั๊มขึ้นมานะครับ เป็นปั๊มจุ่ม แต่ว่าท่อนี่เป็นท่อ PVC นี่ครับ จะได้ตัดออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ตัดออกมันก็ไอ้ดึงปั๊มออกดึงปั๊มขึ้นมาไม่ได้นะ ครับผมจะตัดก่อนนะครับ ต้องเกิดจะตัดท่อก่อนครับ ก็ถึงจุ่มถึงน้ำอยู่นะครับรอยเปียกไหมครับ ตอนแรกเข้าใจว่า จุ่มไม่ถึงน้ำนะครับ พ่อ เสียบปลั๊กคนนี้สักหน่อยครับผมจะดูว่ามันจะหมุนมันหมุนช้าหมุนเร็วครับ ดูว่ามอเตอร์มันหมุนแบบไหน โอ้มันไม่หมุนพอ โอเคนะครับ ผมก็ได้ เอามาทำอยู่ที่ร้านนะครับ ข้างในนะครับมีอะไรเสียหายไหมครับเพราะว่า อาการก็คือ สาเหตุนะครับ สาเหตุก็คือ เมื่อก่อนก็ใช้งานอยู่นะครับคราวนี้ เจ้าของ ทำตกนะครับ จะมาใส่ เมื่อก่อนใช้งานอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็จะมาใช้อยู่ที่สวนนะครับ ตัวทุ่นก็หมุนหมุนอยู่นะครับ ลองเสียบไฟดูนะครับ ครับเห็นไหมครับไฟเข้านะครับจะไม่หมุน จะทำ mark ไหมครับ mark โอเคครับ โอ้เห็นแล้วครับอาการ ถูก cap ไหมนะครับ ก็มันต้องอันดับแรกก็เปลี่ยน cap ก่อนนะครับ นี่ครับเห็นไหม cap ถ้าปูดออกมาแล้วครับ cap ระเบิด cap ระเบิดนะครับก็จะประมาณว่าร้อนมากนะครับ5ไมโครนะครับ ก็โอเคแล้วครับได้ cap มาครับ ค่าเท่าเดิมนะครับ5ไมโครนะครับของเก่าคือ5ไมโคร ตัวนี้ก็5ไมโครนะครับเห็นไหมครับ5ไมโครนะครับ โอเคครับก็จะลอง ครับใส่ดูครับ ถ้าซีลครับซีลฝาครอบมันแข็งมันตายก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมกลับหน้าเอาครับก็ใช้ กาวทานะครับ ทดสอบดูก่อนนะครับ โอเคนะครับทดสอบดูก่อน ครับจับมอเตอร์ไว้เลยครับ เอาผ้าจับนะครับเผื่อไฟมันรั่ว ลงกาว โอเคนะครับก็ใช้ได้นะครับ ก็เป็นเพราะ ตัว cap นะครับ cap ไหม้ cap ระเบิดนะครับ โอเคนะครับ ลองดูนะครับหย่อนดูนะครับโอเค เอาเสร็จแล้วพ่อ ก็ เสียบปลั๊กนะครับ โอเค โอเคครับเสียบปลั๊กเลยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ติดตั้งปั้มจุ่ม ครับให้กับ รัฐ วิสาหกิจชุมชนของตำบล กำมะลาไสยนะครับหมู่15
สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ